สธ.จังหวัดบุรีรัมย์เตือนประชาชนในพื้นที่ประสบภัยแล้งให้ระวังโรคท้องร่วง แนะบริโภคน้ำสะอาดผ่านการฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันเชื้อไวรัส เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายแพทย์สมพงษ์ จรุงจิตตานุสน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ได้ออกมาแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดระวังโรคท้องร่วง เชื้อไวรัส เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย ที่เกิดจากการดื่มน้ำไม่สะอาด โดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยที่ประสบภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ที่ต้องนำน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นห้วยหนองคลองบึง ซึ่งซื้อน้ำจากพ่อค้ารถเล่ที่มาเร่ขายตามหมู่บ้าน ตำบล เพื่อนำไปอุปโภคบริโภคโดยไม่ผ่านการฆ่าเชื้ออย่างถูกวิธี เพราะในน้ำดังกล่าวอาจมีเชื้อไวรัสหรือสารเคมีต่างๆตกค้างอยู่ ที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนที่นำไปบริโภคได้ ดังนั้นก่อนจะนำไปบริโภค ควรจะนำไปต้มหรือฆ่าเชื้อให้สะอาด เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดดังกล่าวได้ ทั้งนี้หากประชาชนรายใดมีอาการเจ็บท้องรุนแรงผิดปกติ หรืออาเจียนถ่ายเหลว ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาโดยเร็ว ส่วนสถานการณ์ภัยแล้งของจังหวัดบุรีรัมย์ยังขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางจังหวัดได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งแล้ว สิบสี่ อำเภอ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ แปดสิบเก้า ตำบล เก้าร้อยสามสิบแปด หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ครัวเรือน ประชากร หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย และคาดว่าแนวโน้มสถานการณ์ภัยแล้งจะขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง